Foremost Thailand Basketball Cup 2014 หลังจากเดินทางท้าความแม่นไปทั่วประเทศ วันนี้เราได้ 8 ทีมสุดท้ายมาประลองฝีมือกันในรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ
ที่นี่โรงเรียนเราเราสู้สุดใจครับ
พวกเราซ้อมมาดี พวกเรามั่นใจมากครับ
วันนี้สู้เต็มที่ครับ
โฟร์โมส
ท่านผู้ชมครับ เกมนัดชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ไปดูกันเลย และทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็คว้าแชมป์ไปครองนะครับ แล้วติดตามกิจกรรมมันๆและมีประโยชน์จากโฟร์โมสตาม Facebook ข้างล่างนี้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ